นะครับ มิเตอร์ไม่มี มิเตอร์โดนตัดไปแล้วนะฮะ แต่สายด้านโหลดยังมีไฟอยู่ นะ ด้านโหลดมีไฟ สาเหตุน่าจะมาจากสายระบบฝ่ายผลิต ดิ้วลงมา นี่สาย นี่เสาฝ่ายผลิตนะฮะ ระบบจำหน่าย มีสายผู้ใช้ไฟ มิเตอร์โดนตัดไปไม่มีไฟไม่มี เชื่อม หัวเสาปกติ ดูระบบข้างใน ไฟเต็มเลย ไม่มีมิเตอร์นะ สองเส้นเลย มายังไง น่าจะดิ้วมาจากไฟผลิต ว่ามันกัดแคบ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  นี่ลองดูโวลต์ จะ บวกลบ สิบห้าโวลต์ มีไฟฟรีสิบห้าโวลต์ <laughs> โอเค สิบห้าจุดสาม ชาร์จโทรศัพท์ได้เลย เดี๋ยวติดกาวช่วย ว่าเฮ้ยทำไมมันกัด โดนไปสิบห้าโวลต์ ดี ยังดีนะสิบห้า